ครัวทุลักทุเลสวัสดีครับ วันนี้ชวนเพื่อนๆมาทำเมนูอาหารไทยประเภทเครื่องจิ้ม ที่อยู่คู่ครัวไทยมาแต่โบราณ ก็คือเมนูหลนนั่นเอง พอดีวันนี้ได้หอยดองมาจากแม่กลอง เลยทำเมนูหลนหอยดอง ถ้าเพื่อนๆพร้อมแล้วไปเข้าครัวกันเลยครับ เริ่มต้นจากการเคี่ยวหัวกะทิ จากนั้นใส่ตะไคร้ซอย พริกสามสี หอมแดงซอย เพิ่มเนื้อสัมผัสด้วยหมูสับ เมื่อหมูสุกแล้วใส่หอยดอง ขิงซอย ถ้าไม่ชอบไม่ต้องใส่ก็ได้นะครับ ใบมะกรูดฉีก กระชับรสชาติด้วยเกลือป่น ให้ความหวานด้วยน้ำตาลโตนด ให้รสชาติเปรี้ยวด้วยน้ำมะขามเปียกหรือน้ำมะนาวสด เพิ่มความกลมกล่อมด้วยน้ำปลาอย่างดี จากนั้นชิมรสตามชอบ ซึ่งรสชาติของหลนควรจะมีความเปรี้ยว เค็ม หวาน และเผ็ดติดปลายลิ้น เพิ่มความเข้มข้นในเนื้อสัมผัสด้วยไข่ไก่ ส่วนตัวผมทานเผ็ดเลยเพิ่มลูกโดดลงไป เสร็จแล้วครับกับเมนูหลนหอยดอง เพื่อนๆที่ไม่ทานหอยดองสามารถเปลี่ยนวัตถุดิบเป็นอย่างอื่นได้ เช่นปลาเค็ม ปลาทูน่าปลากระป๋อง กุ้ง ปู ปูเค็ม หรือแม้กระทั่งปลาร้า ซึ่งรับรองว่าอร่อยทุกเมนู จากนั้นเตรียมจัดเสิร์ฟ ทานควบคู่กับผักสดตามชอบ เป็นไงบ้างครับกับเมนูหลนหอยดอง ไม่ยากเลยใช่ไหมครับ และหวังว่าเพื่อนๆคงชอบ ครัวทุลักทุเลขอบคุณที่เพื่อนๆรับชม ไปแล้วนะครับ โอกาสหน้าเจอกันใหม่ สวัสดีครับ